สวัสดีครับ
เมื่อวานหายไปไหนคะ
เมื่อวานติดประชุมอยู่ครับ
เห็นได้ข่าวว่าไปสอน marketing บ่อยๆด้วยนะคะ ตอนนี้มีโบรกเกอร์ประมาณ 20 โบรกเกอร์ไปเรียนในเรื่องโปรแกรมกับคุณวชิรเมษดีนะคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
จะได้ทำให้ marketing มีความรู้ทันสถานการณ์นะคะ
ครับผม
ค่ะค่ะ ตอนนี้เองตลาดหุ้นนะคะ ก็เริ่มจะเป็น sideway นะคะ ปรับตัวลดลงนะคะ ตอนวันนี้ก็ติดลบไปประมาณ 8 จุดแล้ว จากโปรแกรมของ eFinance เราดูสถานการณ์ของการปรับตัวลดลงนี้จะเป็นยังไงต่อคะ
โดยทางเทคนิคแล้วเรานะครับตัว
ค่ะ
เซ็ตเนี่ยนะครับ ก็คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะย่อตัวนะครับ อย่างน้อยก็ตอนเช้านะครับ
ค่ะ
จะเป็นสัญญาณตัดสินใจอีกทีหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าเซ็ตต่ำกว่าอย่างที่จริงๆที่ให้ไว้จริงๆ
ค่ะ
ตอนนี้มันต่ำกว่า 1,205 จุดแล้วล่ะ
ค่ะ
คราวที่แล้วบอกว่าถ้าเกิดมันเกิน 1,205 จุดมันก็จะเป็นเกมดีนะครับ พอมันเกิน มันก็ขึ้นไปแป๊บเดียวมันลงอีกแล้ว
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้คือมีเกณฑ์คือถ้าต่ำกว่า
อืม
1,200 นั่นแหละนะครับ
ค่ะ
มันก็แสดงว่าพรุ่งนี้แต่จริงๆพรุ่งนี้มีโอกาสย่อตัวต่อนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครจะรอซื้อคืนก็ต้องไปติดตามว่า
อ๋อ
ในวันพรุ่งนี้ตอนบ่ายเนี่ยนะครับ เซ็ตจะ rebound ไหมถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้บ่ายไม่ rebound เนี่ยก็อาจจะเป็นสัญญาณลดพอร์ตแล้วล่ะ
ค่ะ
จริงๆพยายามจะลดพอร์ตมานานแล้วแต่ว่า มันลดไม่ได้สักทีเพราะว่าเดี๋ยวต่างชาติยังซื้ออยู่หุ้นมันก็ขึ้น
อัดเข้ามาค่ะ
ใช่ก็คือก็อย่างที่คุณม่อนบอกจริงๆมันเป็น sideway
ค่ะ
นะครับมันก็เลยจะอึดอัดแบบนี้
อืม
นะครับเพราะงั้นโดยถ้าผมก็ ต้องลดพอร์ตครับถ้าเป็นผมนะครับก็จะลดพอร์ต 15-30% แล้วแต่
อืม
sector ว่าเป็น sector ไหนนะครับ
ก็ลดพอร์ตตามจังหวะของการปรับฐานของตลาดนะคะ เอากำไรเก็บไว้ก่อนส่วนหนึ่งนะคะเผื่อจะได้ไปซื้อต่ำๆได้
ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่
แต่ไม่ต้องถือว่าทิ้งพอร์ตเลย ตัวที่มีพอมีกำไรก็เก็บไว้ก่อน
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าจริงๆสังเกตว่า พอดีผมเห็นต่างชาติยังซื้ออยู่แล้วเมื่อวานซื้อไปอีก 2,000 เนี่ย
ค่ะ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเงินนอกยังไหลเข้าอยู่นะยังมีโอกาส
ค่ะ ค่ะ
ที่ยังจะมีโอกาส sideway เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ยครับอย่างในช่วงนี้
อ๋อ ค่ะ
ก็มีการลงซื้อขึ้นขายบ้างสำหรับคนที่มีโอกาสเฝ้าหน้าจออะไรเงี้ยจะมีทำกำไรระยะสั้นบ้าง
ค่ะ
เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ แต่ก็จุดจังหวะนี้ก็จุดรับจุดขายนี้จะต้องสังเกตจากตัวไหนอย่างไรคะ
จริงๆถ้าเกิดว่าจะให้ปลอดภัยผมจะเน้นอย่างนี้ครับให้เรา ส่วนใหญ่ผมจะเน้นว่าเน้นจะดูดัชนีตอนบ่ายครับว่าบ่ายเนี่ย มันจะสะท้อนว่าพรุ่งนี้มันจะขึ้นไหม
ค่ะ
อย่างปกติเนี่ยอย่างบ่ายเนี่ยมันลงเทียบกับภาคเช้าอย่างเงี้ยครับแล้วจริงๆเพื่อนบ้านก็ดูไม่ดี
อ๋อต้องดูค่ะ
อย่างว่าอย่างของยุโรปเปิดมามันก็ลบอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมก็คิดว่าเอ๊ะสถานการณ์เนี่ยมันน่าจะส่งผลถึงดาวโจนส์คืนนี้ด้วย
อืมค่ะ
แสดงว่าดาวโจนส์คืนนี้อาจจะลบถ้าดาวโจนส์คืนนี้ลบเปิดมาตอนเช้าก็น่าจะลบต่อ
อืม
นะครับในมุมคิดมันน่าจะผลกระทบเป็น ช็อตๆต่อเนื่องไปเพราะงั้น
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราดูสถานการณ์บ่ายดีแสดงว่ายุโรปอาจจะดีดาวโจนส์อาจจะดีแล้วรุ่งเช้าเซ็ตเราก็อาจจะบวกขึ้น
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อแบบเล่นสั้นเก็งกำไรก็จะเล็งช่วงบ่ายอย่างบ่ายเนี่ยมาดูแล้วมันน่า แสดงว่ามีโอกาสสูงที่พรุ่งนี้มันจะลง ในช่วงเช้าแต่ว่าถ้าเกิดว่าบ่ายวันพรุ่งนี้มันเกิด
อืม ค่ะ
rebound ขึ้นแล้วเพื่อนบ้านมันดีเราก็คิดอ๋อบ่ายเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะซื้อนะเสร็จแล้วตอนเช้ามันเด้งเปิดแล้วคุณอาจจะขายทำกำไร
ค่ะ อืม ค่ะ สำหรับนักเทรดเดอร์นัก
ลักษณะ
day trade ทั้งหลายก็ต้องเอาจังหวะที่คุณวชิรเมษฐ์พูดถึงนะคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะค่ะอืม มีหุ้นหรือเปล่าคะตอนนี้ BLA <laughs> ให้รอบที่แล้วกับ Lanna ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะค่ะแล้ว
ก็ยังได้อยู่นะครับ BLA ก็เป็นสัญญาณกลับตัวแล้วล่ะนะครับอย่างที่บอกแต่ว่าพอดีตลาดบ่ายเสียนิดนึงจริงปรับขึ้นไปยืน
ยังได้ ค่ะ อืม
สูงตามเป้าแล้วล่ะ 4.49 คือหมายถึงว่ากราฟเทคนิคกลับมาสวยแล้วกลับตัวได้แล้วล่ะสวยงามแล้ว
ค่ะ ค่ะ
Lanna ก็เช่นเดียวกันจริงๆตอนแรกตัดกลับตัวสวยละเมื่อวาน
ค่ะ
ปิดสวยเลยทีเดียวนะ
29
แต่ว่าพอดีวันนี้ตลาดแย่เลยทีเดียว
แล้ว เราวูบก็เลยวูบตามเนาะ
ก็เลยวูบตามนะครับแต่ก็ยังผมเข้าใจว่าก็โดยดูพื้นฐานทั้งสองตัวก็ตามบริษัทก็ยังดีอยู่
อืม อืมค่ะค่ะ
นะครับกราฟเทคนิคก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นนะครับก็ยังไปได้อยู่นะครับ
ค่ะ ก็ยังถือไปได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับจริงๆทั้งสองตัวก็ถือว่าเป็นหุ้นพื้นฐานอยู่แล้วด้วย
ลานากับ
ถ้า
BLA นะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
BLA ก็มีคนดูตามเทคนิคหรือว่าดูตามอะไรคะ
จริงๆ BLA เนี่ยถ้าเกิดว่ากราฟเทคนิคเนี่ยก็คือเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่แล้วล่ะแต่ธุรกิจพวกประกันเนี่ยมันเป็นประกันชีวิตเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงต่ำแล้วจริงๆมันก็มีโอกาส growth เพราะว่า
ค่ะ
ประชากรในประเทศไทยที่ซื้อประกันชีวิตยังมีสัดส่วนที่น้อย
ค่ะ
เทียบกับประเทศที่เขาพัฒนาไปแล้วมากๆนะครับ
อืม
กคือยังมี
อืม็ค่ะ
growth อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะอืม เอ๊ะตอนนี้นักลงทุนไทยเริ่มที่จะเข้ามาเยอะไหมใน มุมของคุณเมฆตอนนี้รุ่นของคุณเนี่ย30 ปีเนี่ย
อ๋อจริงๆค่อนข้างจะเยอะนะครับผมว่านักลงทุน
<laughs> ค่ะ โตเยอะไหม
น่าจะเยอะพอสมควรเลยทีเดียวครับ
เพราะตอนนี้โปรแกรมของคุณเมฆเองก็มีทั้งนักลงทุนหน้าใหม่หน้าเก่าก็ ขยันเข้ามาศึกษาอบรมกันมากมายนะคะ
ใช่ ใช่ครับจริงๆก็มี
แต่อยากจับจุดแบบคุณเมฆให้แบบรู้ว่าจุดนี้ตัวไหนเพ่นได้ตัวไหนแบบถือต่ออะไรเงี้ยอยากรู้ตรงนี้นะ
อาจจะต้องไปรอเรียนกัน
ค่ะ
นะครับ
เรียนนานไหมเวลาเรียนจริงๆอ่ะ
จริงๆถ้าพูดถึงโดยจังหวะเข้าออกเนี่ยอาจจะ
ค่ะ
เรียนไม่นานมากนะครับแต่จริงๆต้องบอกก่อนว่าจริงๆโดยจังหวะเข้าออกมันมีความรู้ที่สอนเนี่ยเยอะแต่ว่า
อืม
ผมอาจจะมี ใช้
ประสบการณ์
ใช่ครับแล้วก็เลือกใช้บางส่วนที่โดยส่วนตัวคิดว่าใช้แล้วโอเค
ค่ะอ่ะ
จะเป็นอย่างนั้นมากกว่าคงจะเพราะว่าจริงๆทฤษฎีในท้องตลาดมันเยอะมาก
เยอะมาก
แต่ว่าคนที่เรียนมาเยอะๆแล้วอาจจะสับสนไม่รู้ว่าใช้อันไหนดี
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมก็จะ
อ่ะ
อาศัยประสบการณ์ที่ลงทุนมาสัก
ค่ะ
7-8 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ
มองว่ายังไง
ตามเทรนด์ของคนรุ่นใหม่นะคะเดี๋ยวจะตามคุณเมฆไปวันที่ 21 เมษายนวันเสาร์เต็มวันนะคะ
ครับผมครับผม
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณเมฆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เป็น